อืม หอมหวานฉ่ำ อร่อยสุดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมทองหยอดจิ๋วหรือว่าไข่แมงดานะคะ หยอดแบบนี้ลูกกลมดี สีสวย หอมหวานฉ่ำ อร่อยสุดๆเลยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เพราะวิธีการทำกรวย ทำกระทงใส่ยังไง ให้สวยงามน่าซื้อน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของน้ำเชื่อมใสเตรียมไว้ก่อนนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ใบเตยค่ะ เปิดเตาแล้วก็ต้มต่อให้น้ำตาลละลายดีให้ความหอมของใบเตยออกมานะคะ พอน้ำเดือดความหอมของใบเตยออกมาแล้วค่ะ ก็ปิดเตา ยกลงนำไปกรองเอาแต่น้ำนะคะ เตรียมชามรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ นำน้ำเชื่อมที่เราต้มไว้มากรองเอาแต่น้ำนะคะ พอเรากรองเสร็จเรียบร้อย จากนั้นให้เราใส่กลิ่นมะลิลงไปค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ เพิ่มความหอมขนมไทยส่วนมากจะนิยมใส่กลิ่นมะลิ เพิ่มความหอมอร่อยนะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ใส่จะหอมอร่อยมากกว่าค่ะ พักไว้ให้เย็นสนิทก่อนนะคะ อันนี้แพรวเลือกใช้ไข่เป็ดและก็ไข่ไก่ค่ะ ใครจะใช้ไข่เป็ดอย่างเดียวหรือไข่ไก่อย่างเดียวก็ได้ หรือจะใช้ไข่เป็ดกับไข่ไก่ผสมกันแบบนี้ก็ได้ค่ะ เลือกที่สดใหม่ลูกใหญ่ๆ นำไปล้างน้ำทำความสะอาดพักสะเด็ดน้ำไว้ให้แห้งดีก่อนนะคะ เตรียมชามผสมค่ะ เราจะตอกไข่ใส่ลงไปใน ชามเล็กก่อนนะคะ Safety เผื่อไข่ เก่าไข่เสียไข่เน่าแล้วค่อยเท เบาๆลงไปในชามผสมที่ใหญ่นะคะ พอเราตอกไข่ใส่ชามเสร็จเรียบร้อยค่ะจากนั้นล้างมือทำความสะอาดออกให้หมดให้เกลี้ยงดีก่อนนะคะก่อนที่จะทำขนมทำอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาดดีก่อนค่ะจากนั้นใช้มือค่อยๆ จ้วงเอาแต่ไข่แดง ทำแบบเบามือนะคะ มือหนีบเอาไข่ขาวไว้ค่ะแล้วก็ปล่อยไข่แดงลงมาแบบนี้ เราจะรีดไข่ขาวออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะคะ ไข่จะมี สะดือไข่แบบนี้ค่ะ เราจะต้อง เอาออกด้วยนะคะนี่ทำแบบเบามือ แค่นี้ก็ได้ไข่แดงแล้วค่ะ ให้เราเตรียมชามรองด้วยกระชอนตาถี่แล้วก็ผ้าขาวบางพับ สามสี่ ชั้นนะคะ แล้วก็นำไข่แดงที่เราแยกไข่ขาวออกหมดเกลี้ยงดีแล้วใส่ลงไปค่ะ พอเราแยกไข่ขาวไข่แดงเสร็จเรียบร้อยนะคะจากนั้นให้รวบผ้าขาวบาง เข้าหากันค่ะ แล้วก็ใช้มือ บีบ กรองให้ไข่เป็ดไข่ไก่ เข้ากันดีเลยนะคะ นี่แค่นี้ก็ได้ไข่แดงแล้วค่ะ พอเราได้ไข่แดงเสร็จเรียบร้อยจากนั้นใช้ ตะกร้อมือ ตีให้เข้ากันดีค่ะ ให้ขึ้นฟูสักหน่อยก่อนนะคะ พอเราตีจนไข่แดงของเราขึ้นฟูดีแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นให้เราใส่แป้งทองหยอดลงไปค่ะแป้งทองหยอดก็คือแป้งข้าวเจ้าที่อบควันเทียนมาเรียบร้อยแล้วจะมีกลิ่นหอมอร่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีใครไม่ชอบกลิ่นอบควันเทียนให้เราใส่แป้งข้าวเจ้าปกติธรรมดาไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันดีนะคะ คนผสมแป้งให้เข้ากับไข่แดงของเราดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาเตรียมในส่วนของน้ำเชื่อมเข้มข้นไว้หยอดตัวทองหยอดจิ๋วของเรานะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว น้ำเชื่อมเข้มข้นเราจะทำในปริมาณที่สองต่อหนึ่งนะคะ น้ำเปล่าห้าร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลหนึ่งกิโลค่ะ เปิดเตาต้มต่อจนน้ำเชื่อมของเรามีความเข้มข้นขึ้นค่ะ ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมไป ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ แต่ใส่จะหอมอร่อยมากกว่านะคะ ต่อไปเราจะมาเตรียมในส่วนของกรวยไว้หยอดขนมทองหยอดจิ๋วของเรานะคะ นำใบตองที่สดใหม่มาค่ะ เช็ดทำความสะอาดหน้าหลังให้เรียบร้อยค่ะ จับม้วนมา ทำเป็นกรวยค่ะ แล้วก็ใช้แม็ก แม็กไว้ให้แน่นให้อยู่ดีเลยนะคะ นี่แค่นี้หรือจะตัดแต่งปากกรวยให้เท่ากันให้สวยงามค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดหางกรวย ให้ได้ขนาดเล็กใหญ่มากน้อยตามต้องการได้เลยนะคะ ใครชอบลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นให้เราเตรียมกรวยที่เราทำไว้นะคะ ใช้นิ้ว อุดรูข้างล่างไว้ค่ะ แล้วก็ตักไข่ที่เราผสมแป้งไว้เมื่อกี้ใส่ลงไป แล้วก็ลองจับสูงๆ เอานิ้วที่อุดไว้ออกนะคะ ยกสูงๆค่ะ ลองหยอดดู ถ้าเกิดได้ลูกเล็กใหญ่ตามต้องการแล้วก็นำไปหยอดในน้ำเชื่อมที่เราทำไว้ได้เลยค่ะพอเราต้มน้ำเชื่อมของเราเข้มข้นได้ที่แล้ว จะเป็นฟองพลุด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 แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เราตักใบเตยขึ้นค่ะ แล้วก็นำไข่ที่เราใส่กรวยไว้เมื่อกี้ มาหยอดใส่ลงไปค่ะ ถ้าอยากให้ลูกกลมสวยให้ยกสูงๆนะคะ ต้มด้วยไฟอ่อนค่ะ แต่ความร้อนความเข้มข้นต้องได้ที่ค่ะ ใครจะหยอดทีละหลายๆกรวยก็ได้ จะได้เสร็จเร็วนะคะ แต่นี่แพรทำให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ ยกสูงสูงจะกลมสวยหางไม่ยาวค่ะ ถ้าเกิดเรายกต่ำหน่อย หางจะออกแหลมนิดนึงนะคะ ใครชอบหางแหลมหรือหาง ไม่แหลม ชอบลูกกลมๆก็โยกสูงๆค่ะ ถ้าเกิดลูกไหนที่เราหยดก่อน ก็จะสุกก่อนก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ พอเราหยอดได้ปริมาณเยอะพอสมควรแล้วนะคะ ก็นำกรวยไปตั้งไว้ค่ะ แล้วก็ต้มต่ออีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาที ให้ทองหยอดจิ๋วของเราสุกดี ทั่วถึงกันทุกเม็ดเลยนะคะ พอสุกดีแล้ว ก่อนที่เราจะช้อนขึ้นตักขึ้นให้เรา เติมน้ำเปล่าลงไปก่อนค่ะ เพราะว่าเวลาเราต้มไปนานๆ น้ำเชื่อมของเราจะมีความเข้มข้นเกินไป ก่อนจะตักขึ้นให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปก่อน แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ช้อน ตัวทองหยอดจิ๋ว ทองหยอดไข่แมงดาของเรา ขึ้นให้หมดดีเลยนะคะ นี่ แล้วก็นำไปแช่ในน้ำเชื่อมใสที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ กลมดีฉ่ำ เงาวาวสวยดีแบบนี้เลยค่ะ นำมาเทใส่ในน้ำเชื่อมใสที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ พอเราหยอดเสร็จหมดดีแล้วก็ได้ชามใหญ่แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็พักไว้ในน้ำเชื่อมค่ะ ประมาณสักสิบนาทีให้ทองหยอดของเราฉ่ำดี แล้วก็มีความหอมของกลิ่นมะลิก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำกระทงใบเตยไว้ใส่ขนมทองหยอดจิ๋วของเรานะคะ เตรียมใบเตยมาค่ะ เลือกใบใหญ่ๆ ช่วงยาวๆแบบนี้นะคะ เช็ดทำความสะอาดให้เกลี้ยงเลยค่ะ ตัด ตัดมาทาบให้ได้พอดีกับขนาดของใบเตยที่เราเลือกมาใช้นะคะ ทางขวางแบบนี้ จากนั้นก็ วางลง กรรไกรตัดให้ถึงแค่ตรงกลางพอนะคะ เหยียบมาค่ะ ตัด สอง ตัดสาม ตัดสี่ ครั้งที่ห้าก็ตัดแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัดเสร็จเรียบร้อยเราจะมาทำการพับกันนะคะ อันที่หนึ่งขึ้นข้างบนค่ะ ที่สองขึ้นข้างบนค่ะ อันที่สามขึ้นข้างบน อันที่สี่ลงข้างล่าง แล้วก็ขัดขึ้นข้างบนแบบนี้ค่ะ ปลายสอดเสียบเก็บเข้าไปตรงนี้ปั๊บ จัดแต่งให้เข้าทรงดีค่ะ นี่แค่นี้ก็อยู่แล้วค่ะ แน่นดีไม่มีรูนะคะ ใครจะใช้ไม้กลัดก็ได้ หรือจะไม่กลัดก็ได้ หรือจะใช้แม็ก แม็กไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ตามชอบตามสะดวกเลยนะคะ วิธีทำกระทงใบเตยง่ายๆสีสวยค่ะ ให้แน่นดีไม่มีรู กระทงใส่ขนมของเรานะคะ ฉีกใบตองมาค่ะ ขนาดประมาณ ห้านิ้วได้ สองแผ่นเท่าๆกันนะคะ เช็ดทำความสะอาดหน้าหลังให้เกลี้ยงค่ะ จากนั้น ประกบใบตองหันหน้าเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับ พับ สองข้าง เข้าหากันให้แหลมๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นใครจะใช้ไม้กลัดก็ได้ หรือว่าใช้แม็กแม็กไว้ก็ได้ค่ะ ให้แน่นให้อยู่ดีนะคะ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันค่ะ จับพับ ให้แหลมสวยดีค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ ก็ได้แล้ว แม็ก แม็กไว้ให้แน่นให้อยู่ดีเลยค่ะ ใครจะใช้ไม้กลัดก็ได้นะคะ แค่นี้ก็ได้กระทงใส่ขนมแล้วค่ะ พอเราแช่ในน้ำเชื่อมใสครบเวลา สิบ นาทีแล้วนะคะ จากนั้นให้เราตักขึ้น พักสะเด็ดน้ำเชื่อมไว้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ขนมไข่แมงดาหรือว่าทองหยอดจิ๋วของเราค่ะ สูตรนี้ดีที่สุด ทำแบบนี้หยอดแบบนี้จะกลมสวยดีทุกเม็ดเลยนะคะ การที่เราตีไข่ก่อนแป๊บหนึ่งจะทำให้ทองหยอดจิ๋ว ของเรามีความฉ่ำน้ำเชื่อม อมน้ำเชื่อมได้ดี อร่อยกว่าการที่เราไม่ตีไข่นะคะ ขนมไข่แมงดาหรือว่าทองหยอดจิ๋วของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ จะทาน คู่กับชากาแฟตอนเช้าๆก็เข้ากันได้ดีเลยนะคะ หรือใครจะนำไปต่อยอดนำไปตกแต่งหน้าขนมไทยต่างๆ ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เข้ากันได้ดีเลยค่ะ กลมสวยดีทุกเม็ดแบบนี้เลยนะคะ สีเหลืองสวยจากธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ใส่สีแม้แต่หยดเดียวเลยค่ะ อืม หอมหวานฉ่ำ อร่อยสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ